สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึง Ford F-150 Lightning กันบ้างนะ กระบะ EV นั่นเองนะครับ โดยทางวิศวกรนะครับได้ทำการทดสอบทางตอนเหนือสุดนะที่มีอุณหภูมิลบนะครับถึง 34 องศาเซลเซียสเลยนะ หนาวนะครับ โดยวิศวกรได้เลือกเส้นทางนี้นะเพื่อจะดูระบบส่งกำลังไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ปรับการส่งระบบกำลังไปยังล้อบนพื้นผิวที่มีแรงฉุดต่ำได้ดีแค่ไหนนะฮะ สำหรับ Ford F-150 Lightning นะฮะก็ถูกทดสอบในสถานที่ต่างๆมากมายนะไม่ว่าจะเป็นในที่ที่มีหิมะอัดแน่นนะน้ำแข็งนะครับแล้วก็พื้นผิวน้ำแข็งครึ่งหนึ่งแล้วก็พื้นผิวคอนกรีตอีกครึ่งหนึ่งด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับ Ford F-150 Lightning นะมีระบบ กำลังส่งกำลังแบบมอเตอร์คู่นะฮะที่สามารถตรวจจับการลื่นไถลของล้อและการปรับส่งกำลังไปยังล้อได้ภายในไม่กี่วินาทีเองนะ โดยทางนิกแฮร์ริสนะฮะวิศวกรระบบส่งกำลังได้บอกว่าการตอบสนองนั้นเร็วมากนะครับมอเตอร์คู่เนี่ยทำงานให้เหมือนกับว่าคุณมีเครื่องยนต์2ตัวอยู่ในรถคันเดียวกันนะโอ้โหอันนี้จะแรงไปถึงไหนนะฮะ ในส่วนของงานของเรานะก็คือประสานให้มอเตอร์ทั้งสองนะครับทำงานร่วมกันเพื่อส่งแรงบิดลงสู่พื้น ได้ดีที่สุดนะฮะเพื่อให้ลูกค้าที่ขับบนหิมะและน้ำแข็งรู้สึกได้มั่นใจมากที่สุดนะครับ โดยในการทดสอบนะทดสอบในอลาสก้านะฮะเป็นเพียงส่วนหนึ่งเล็กๆนะ พวกเขานะฮะได้ทำการทดสอบมาหลายที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในบอเรโกสปริงนะฮะจอห์นสันวัลเล่คาบสมุทรตอนบนของมิชิแกนนะฮะเป็นต้นนะฮะทั้งนี้นะครับก็อยากให้ Ford F-150 Lightning นะฮะนั้นปลอดภัยไม่ว่าจะขับขี่บนพื้นผิวใดก็ตามนะครับ สำหรับ F-150 Lightning นะครับก็มีมาตรฐานในการวิ่งนะในตัวเริ่มต้นนะฮะอยู่ที่370กิโลเมตรนะครับ มีกำลัง426แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 1,050 นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะฮะ และในตัว Extended Range นะฮะหรือตัวเพิ่มระยะทางนะของแบตเตอรี่นะฮะจะวิ่งได้483กิโลเมตรนะฮะ ในขณะที่ Output นะฮะเป้าหมายก็ยังเพิ่มแรงม้าขึ้นเป็นอีก563แรงม้านะครับแต่แรงบิดเท่าเดิมครับ 1,050 นิวตันเมตรนะครับ ยังไงฮะเครดิตขอขอบคุณคาสกรุ๊ปเหมือนเดิมนะครับเจ้า Ford F-150 Lightning นะถ้ามาเข้ามาไทยก็โอเคนะฮะแต่ความเป็นไปได้นี่น้อยมากเลยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ